สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพังสมหญิงพังส้มโอนะครับผมนี่นี่พามาดูช้างอยู่วัดป่าเจียงนะครับผม ช้างเชือกนี้ก็ท้องอยู่นะครับผมนี่ครับประมาณ หกเจ็ดเดือนแล้วนะครับผมนี่นะครับผม นี่อันนี้ก็ ไม่รู้ชื่อแล้ว <laughs> จำชื่อไม่ได้นะครับผม นี่ครับโอ้อันนี้น้องขวัญเงินของเรานะครับผมนี่ น้องขวัญเงินก็มาครับเอ้าฝั่งนู้นน้อง วันใหม่นะครับผม นี่นะครับนี่ก็เป็นช้างอยู่ วัดป่าอาเจียงนะครับผมนี่น้องน้ำฝนนะครับผม อันนี้น้องน้ำฝนเราก็มาด้วยนะครับผม มาให้คุณชินกับสถานที่นะครับผม มาเร็ว เป็นไงหืเป็นยังไงบ้าง หื เป็นยังไงบ้างหื แหม นี่ครับ นี่ก็เริ่มคุ้นชินสถานที่แล้วโอ้เอาเอาคันเอาคันเอาถูถูเร็วถูเร็ว ถูเร็วถูดีดี ถูดีดี ถูดีดี <laughs> นี่ครับน้องน้ำฝนของเรานะครับผม นี่ อ้าว พี่ขวัญพี่ขวัญขาที่ห้าออกแล้ว ขาที่ห้าออกเหมือนกัน <laughs> นี่ครับเด็กชายขวัญเป็นยังไงบ้างหื โอ้โอ้ บนสูงเร็วสูงยังไง เอาคันคันเอาคันหรือขี้คันนี่ฮึคันหรือขี้คัน คันหรือขี้คันเนี่ย นี่โอ้ อันนี้มาพลายยอดรักนะครับผม <laughs> นี่นะครับผมสวัสดีครับผมพี่หมอครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่กินอะไรครับผม
แต่วันนี้แตงโมครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่เต็งมูครับผมทางตะวันครับ
เอา
<laughs> นี่ครับอันนี้ก็มาทำอะไรครับผม
มานี่เลยครับ
อืมมานี่เลยครับอืมนี่ครับผมพี่หมอของเราเองนะครับผม นี่ครับ
หลวนนวลให้พี่ไปกับอ่อนให้อันให้ช่วยให้
นี่ เดี๋ยวมาดูพี่สมหญิงนะครับพี่สมหญิงแล้วก็มานะครับผมนี่ครับ นี่นี่พี่สมหญิง นี่ครับอันนี้ก็มารับนักท่องเที่ยวนะครับผมนี่ครับ นี่ นี่ครับสวัสดีหน่อยเร็วเสียงหน่อยเร็ว เสียงนี่เสียงดีดี นี่ โอ้ดูดูนอนดูนอนหวัดดีหัวหัวแทบทิ่มดินเลยครับ
ด้วย
นี่ โอ้โอ้โอ้ นี่อันนี้ก็คุณพ่อนะครับผมสวัสดีครับผมคุณพ่อครับ
สวัสดีครับผม
นี่อันนี้เราก็มารับนักท่องเที่ยวนะครับผมวันนี้ครับ
รับนักท่องเที่ยวที่ป่าวัดป่า
วัดป่าเจียงนะครับผมวันนี้นะครับผม
พาน้องสมหญิงมาครับ
พาน้องสมหญิง
ไม่ได้มานะครับ
น้องสมโอเราอยู่ทุ่งนานะครับผมวันนี้ครับ น้องสมโออยู่ทุ่งนานะครับพาน้องสมหญิงมานะครับผม แล้วก็ มีประมาณเดี๋ยวผมนับเชือกก่อนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด โอ้ประมาณสิบสองเชือกได้นะครับผม สิบสองเชือกได้ครับเดี๋ยวเราพาไปดูช้างฝั่งนู้นด้วยนะครับผม
ไปที่แมว
โอ้ เจ้าของเจ้าของมาแล้วเดี๋ยวเข้าเข้าไปหาช้างนี่นะครับผม นี่ครับอันนี้ก็ ท้องด้วยนะครับผมประมาณ หกเจ็ดเดือนนะครับผมเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับโอ้สวยมากเลยนะครับผมเชือกนี้ครับ นี่ครับ ดูกินครับอือหือกินน่าอร่อยแท้ นี่ครับ อันนี้ท้องอยู่นะครับผมนี่ครับ อืมแต่จำชื่อไม่ได้นะครับผม <laughs> นี่ครับมาสองเชือกเลยนะครับเนี่ย อืมครับ อืมอ้าวเดี๋ยวพี่ทองคูณเรา ก็มานะครับนู่นครับพี่ทองคูณเราพ่วงน้องขวัญมานะครับผมวันนี้ครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับผมสวัสดีครับผมพี่ขวัญครับ
ครับผม
ฟังมาฟังเสียงเขียด นี่เสียงเขียดนะครับผมเสียงเขียดนะครับผม
ครับ
ไหนเอาไม่ใช่ไม่ใช่น้องน้ำฝน
สวัสดีครับแล้วครับผม
ไหน <laughs> เสียงเขียดเสียงเขียดนะครับผม ครับ ไปดูช้างฝั่งนู้นด้วยนะครับผม โอ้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  นะครับอยู่สามคนนะครับผม นี่ ควันดำนะครับผมควันดำนะครับผมนี่นะครับผม <laughs> โอ้ช้างป่าช้างป่า <laughs> ฮัลโหลนี่ครับผมสวัสดีครับผมควันดำครับผม นี่จำได้ไหมครับผม
ไม่ทราบว่าผมเป็นใครครับ
<laughs> ผมก็ไม่ทราบครับสวัสดีครับผมอันนี้ควานนัทนะครับผม
เหมือนหมีควาย
<laughs> นี่นะครับโอ้โอ้ดูดูแม่ทองใบนะครับผมนี่นะครับ อืออ้วนมากเลยอ้วนเหมือนควานเลยนะเนี่ย <laughs> ควานนี้ตะมุตะมีนะครับผม น่ารักแบบเอฟเบลนะครับผม นี่ครับ
ช้างยังไงก็ควานยังไง
<laughs> ช้างยังไงควานอย่างนั้นนะครับผม <laughs> อันนั้นก็เหมือนกันเลยครับเหมือนควานเลยนะครับผม
เห็นไหมเห็นไหมนี่ ควานเลยเห็นไหมนี่สันหลังยาวๆนี่
อันนั้นก็แม่ผักบุ้งนะครับเป็น
ช้างตัวนี้มันเป็นแบบพวกเอวดี
เอลดี
เอวดีนะ
เนี่ย
ถ้าไม่เชื่อก็หามาลอง
<laughs> อันนี้ก็แม่ผักบุ้งนะครับผม
ถ้าไม่เชื่อ
เป็น แม่ของน้องน้ำฝนแล้วก็เด็กชายไพวันนะครับผมนี่นะครับนี่เป็นแม่ผักบุ้งของเรานะครับผม นู้นก็พลายยอดรักนะครับผมพลายยอดรักตกมันอยู่ครับผม อาการก็ ยัง ขึ้นลงขึ้นลงนะครับผมนี่ครับ นี่เราก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับผมนี่นะครับ
พักผ่อนกินข้าวกันจ้า
<laughs> ไปไหนครับผม
กินยาครับ
<laughs> กินยามีมีการมีการมีการมาบายบายอีกนะครับผมโอ้ควันดำเรานี่สายตลกนะครับผมนี่ก็พูดเล่นกันนะครับผมก็ ขออภัยด้วยนะครับผมก็พูดจากันในควานช้างนะครับผม นี่นะครับอันนี้เราก็จะถึงเวลาเรากลับบ้านแล้วนะครับผมนี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในวัดนะครับผมช่วง สามสี่โมงแล้วนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับ นี่ก็น้องวันใหม่ของเรานะครับผมนี่โอ้ดูเล่นดิน เล่นดินยังกับอันนั้นเลยนะครับผมนี่ครับ ดูครับ โอ้โหเล่นขนาดนี้ ดูเล่นนะครับ <laughs> โอ้โอ้หมูแล้วเป็นหมูแล้ว อาจจะมืดๆหน่อยนะครับผมนี่ครับ อืม โอ้โอ้โอ้เด็กชายขวัญ เด็กชายขวัญโยกเราเด็กชายขวัญเราโยกอย่างเดียวเลยนะครับผม นี่เดี๋ยว ดู โอ้โอ้โอ้ตกใจตกใจแมงกัดแมงกัด
เลี้ยงมือ
แมงกัดแล้ว
เลี้ยง บนสูง บน สูงบน เลี้ยง อันนี้สวยเลี้ยงหน่อย ครับใส่บัว เลี้ยงนั่งนั่ง นั่งนั่ง
เคี้ยวอยู่นะครับเคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่ไม่มีเสียงนะครับถ้าเคี้ยวอยู่ไม่มีเสียงแน่นอนนะครับผม
เลี้ยง เลี้ยง
นี่ นี่ครับ
บนสูง
เอาไม่ทำเดี๋ยวเราไปหาพี่สมหญิงนะครับผมหาพี่สมหญิงเราปิดคลิปดีกว่านะครับผมคลิปนี้นะครับ อืมก็จะถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับผมแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผม นี่
รถแกมาลง
เอาปิดคลิปหน่อยแล้วปิดคลิปหน่อยแล้ว
อันนี้สวย
ไหน
เนี่ยภูเขาลงเดี๋ยว นี่เพชรบนสูงบนสูงภูเขาลง อันนี้สวย
ไหนครับ นี่เอานอนนี่ดูเราทำอะไรครับผม เอานี่ครับนี่นะครับคลิปนี้เราก็น่าจะ
บนสูง
จบกันเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
บน